สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมทำอาหาร Don't Starve Together กันอีกแล้ว ในที่สุดเราก็ได้เริ่มทำอาหารกันสักที ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ว่าจะพูดทุกเมนูแหละครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ ผมเลยเปลี่ยนมาเป็นวิธีการสอนอ่านสูตรอาหารแทน แล้วก็เมนูแนะนำบวกกับตัวอย่าง เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย สวัสดี วันนี้เราก็มาอยู่กับเชฟวอลลี่ เรามาอยู่กับเชฟวอลลี่กันอีกแล้วนะ หลังจากที่เรารู้จักกับวัตถุดิบและวิธีการหาแล้ว เรามาเริ่มทำอาหารกันดีกว่า แน่นอนว่าอย่างแรกที่ต้องมีก็คือหม้อ หม้อครับได้จากหมวดอาหารในแถบเครื่องมือ ต่อไปนี้จะเป็นความรู้เบื้องต้นก่อนทำอาหารนะ การใส่วัตถุดิบก่อนหลังให้ผลเหมือนเดิม ระดับความสดใหม่ของวัตถุดิบส่งผลต่ออาหารเล็กน้อย เพราะเมื่อปรุงอาหารออกมาเราจะได้อาหารที่สดเสมอ ถึงแม้เราจะใส่วัตถุดิบใกล้เน่าก็ตาม คุณค่าทางโภชนาการของวัตถุดิบเมื่อนำมาปรุงเป็นเมนูอาหารจะไม่มีผลต่ออาหาร เพราะเมื่อปรุงเป็นอาหารแล้วจะได้คุณค่าทางโภชนาการใหม่ ส่วนค่าที่เราจะใช้ในวัตถุดิบก็คือ ค่าเนื้อและค่าผักต่างๆ อาหารทุกชนิดในเกมที่เพิ่มค่าสติได้ เมื่อค่าความสดใหม่ไม่ใช่สีเขียวจะไม่เพิ่มค่าสติอีกต่อไป เมนูอาหารบางประเภท เมื่อกินวัตถุดิบที่รวมกันแล้วมีค่าทางโภชนาการมากกว่าเมนูที่ปรุงออกมา ขอเปลี่ยนเสียงก่อน ไม่ใช่ละ เกมนี้มีเมนูอาหารเกือบ แปดสิบ ชนิด นี่ยังไม่รวม ดี แอล ซี เนี่ย ก่อนหน้านี้เวลาจะทำอาหารแต่ละเมนูนี่จำแบบหัวระเบิด แต่ว่าหลังจากที่ทางเกมออก patch Quality of Life มารัวๆ เราก็จะได้หนังสือสูตรอาหาร ขอแค่เราทำอาหารและหยิบออกมาจากหม้อรอบนึง แล้วก็จะจำสูตรนี้ได้ตลอดไป ไม่ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนก็ตาม ก็คือคุณเปิดวิกิดูสูตรแค่รอบเดียว แล้วก็ครั้งต่อไปถ้าจะทำเมนูนี้คุณก็เปิดหนังสือดูว่าใส่อะไรไปบ้าง เอาละครับ สูตรที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน เรามาเริ่มกันกับเมนูที่ง่ายและอิ่มท้อง และเป็น iconic ของเกมนี้อย่าง meatball โดยในสูตรนี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เรามาดูที่อันแรกก็คือชื่อของเมนู อ่ะ อันนี้คงไม่ต้องบอกนะ ต่อมาคือ ดี แอล ซี ดี แอล ซี ในที่นี้หมายถึงเมนูที่มีในเกมภาคไหนบ้าง บางเมนูก็อาจจะทำไม่ได้ถ้าคนละภาคกัน แต่ถ้าไม่ได้ระบุหมายถึงว่าเมนูนี้ทำได้ทุกภาค ต่อมาก็การเพิ่มค่าหิว ค่าสติ และพลังชีวิต ต่อมาคือระยะเวลาในการเน่าเสียของเมนู แต่ละเมนูก็จะเน่าเสียช้าเร็วไม่เท่ากัน โดยปัจจัยภายนอกก็จะส่งผลต่อค่านี้ด้วย เช่นเก็บในตู้เย็นก็อยู่ได้นานขึ้น หรืออากาศร้อนก็จะทำให้ของเน่าเสียเร็ว ต่อมาคือระยะเวลาในการปรุง หลังจากที่เราใส่วัตถุดิบไปแล้ว ในขั้นตอนการปรุงอาหาร ก็รอ ถ้ามันนานก็รอนานครับ ถ้าน้อยก็รอแป๊บเดียว ค่าต่อมาคือ priority ถ้าแปลตรงๆก็คือระดับความสำคัญ แต่ว่าในที่นี้มันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ผมเดาอ่ะ แล้วเปรียบเทียบกันอื่นก็คือ ความยืดหยุ่นของสูตรอาหาร ยิ่งค่านี้น้อยก็คือยิ่งใช้วัตถุดิบที่สามารถมาแทนกันได้ เยอะ ยิ่งค่านี้มากก็คือยิ่งบังคับว่าต้องใส่วัตถุดิบนี้เท่านั้น ส่วนต่อไปก็คือสูตรอาหาร มีสิ่งที่ต้องใส่กับสิ่งที่ห้ามใส่ เรามาดูกันที่สูตรอาหาร ส่วนนี้จะบอกเราว่าให้ใส่เนื้อมากกว่าศูนย์หรือถ้าแปลไทยก็คือให้ใส่เนื้ออย่างน้อยหนึ่งอย่าง แล้วก็ใส่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กิ่งไม้หรือน้ำผึ้ง โดยเนื้อก็ตามวัตถุดิบที่ผมเคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนอีกสามอย่างที่เหลือเนี่ยให้เราใส่ผักหรือผลไม้ โดย meatball เนี่ยเราสามารถใส่เนื้อทั้งสี่ชิ้นเลยก็ได้ แต่มันเปลือง ตัวอย่างวัตถุดิบ เนื้อเล็ก สามเบอร์รี่ หรือหนึ่งเนื้อมอน เห็ด และแครอท โดยเมื่อกิน meatball ไปจะทำให้ค่าความหิวถึง หกสิบสอง ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ กับวัตถุดิบที่หาง่ายขนาดนี้ เมนูแนะนำต่อมา Meaty Stew เมนูที่เพิ่มค่าหิวมากที่สุดในเกมกับสตูเนื้อ สูตรอาหารจะคล้ายๆกับ meatball นะครับ แต่ว่าใช้ค่าเนื้อมากกว่า โดยจากสูตรเราจะต้องใส่ค่าเนื้อมากกว่าสาม ค่าเนื้อก็ได้จากข้อมูลวัตถุดิบที่ผมได้เคยทำไปแล้ว เนื้อแต่ละชนิดก็จะให้พลังเนื้อที่ไม่เท่ากัน เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างวัตถุดิบก็ได้แก่ สองเนื้อใหญ่ หนึ่งเนื้อมอน และเบอร์รี่ หนึ่งเนื้อใหญ่ หนึ่งเนื้อมอน สองเนื้อเล็ก หรือสามเนื้อใหญ่ หนึ่งน้ำแข็ง เมนูไม่แนะนำต่อมากับ Monster Lasagna เมนูสุดห่วยที่เจ็บทั้งกายและใจ เมื่อกินไปแล้วเพิ่มค่าหิว สามสิบเจ็ดจุดห้า ลดเลือด ยี่สิบ โง่ลง ยี่สิบ เกิดจากการใส่เนื้อ monster มากกว่าสองชิ้น หรือใส่วัตถุดิบที่ให้พลังเนื้อ monster โดยถ้าจะกินเนื้อ monster จริงๆ ผมว่าเอาเนื้อ monster ย่างไฟดีกว่าครับ เพราะว่าได้ค่าหิวมากกว่า แถมลดเลือดกับลดค่าสติน้อยกว่าด้วย ตัวอย่างวัตถุดิบที่จะได้เป็น Monster Lasagna เนื้อ monster สองชิ้น สองเบอร์รี่ เนื้อ monster หนึ่ง ทุเรียนหนึ่ง สองแครอท คือใดๆก็แล้วแต่ครับ อย่าไปใส่เลยเนื้อ monster สองชิ้น เปลือง แล้วก็ได้อาหารห่วยๆ เมนูแนะนำต่อมา butter muffin อาหารที่ทำง่ายเพิ่มเลือดและค่าหิวอย่างสมดุล สูตรอาหารก็มีดังนี้นะครับ จะเห็นได้นะครับว่าสูตรอาหารนี้เราต้องบังคับใส่ปีกผีเสื้ออย่างน้อยหนึ่งอันลงไป ใส่ผักอีกหนึ่งชนิด เพราะว่าค่าผักต่ำสุดคือ ศูนย์จุดห้า ดังนั้นถ้าเขาขอมากกว่า ศูนย์จุดห้า ก็ก็คือใส่อย่างน้อยหนึ่งอันนั่นแหละ ตัวอย่างวัตถุดิบ หนึ่ง ปีกผีเสื้อ หนึ่ง เห็ด สองไม้ หนึ่ง ปีกผีเสื้อ หนึ่ง แครอท สองไม้ เมนูแนะนำต่อมา อาหารเพิ่มพลังเมนูไข่กับเพโลกิ สูตรอาหารจำเป็นต้องมีไข่และเนื้อสัตว์และผักอย่างน้อยหนึ่งอย่าง ตัวอย่างนะครับ หนึ่งไข่ หนึ่งเนื้อเล็ก แครอท และเบอร์รี่ ไข่ เนื้อมอน สองเห็ด โดยไพโลกิเนี่ยเป็นเมนูเพิ่มเลือดถึง สี่สิบ หน่วยเลย แถมเก็บได้นานสามารถเป็นเมนูสู้กับบอสได้เลย เมนูแนะนำต่อมา เป็นเมนูเพิ่มเลือดแบบไม่ต้องฆ่าฟันกับใคร กับการเพิ่มเลือดพลังเบอร์รี่กับ trail mix สูตรอาหารก็มีดังนี้นะครับ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้ก็คือเมล็ดจากต้น birch nut ได้จากการตัดต้น birch nut ตอนโตเต็มวัย และไม่ใช่หน้าหนาว ถ้าตัดตอนหน้าหนาวจะไม่มีเม็ดนะ และนำเมล็ด birch nut มาว่ามาย่างไฟ โดยจากในสูตรเนี่ยก็จะใส่เมล็ด birch nut ย่างไฟหนึ่งอัน ใส่เบอร์รี่หนึ่งอัน และใส่ของที่มีค่าผลไม้มากกว่า ศูนย์จุดห้า หรือถ้าเอาง่ายๆก็คือใส่เมล็ด birch nut ย่างไฟหนึ่งอัน ใส่สองเบอร์รี่กับอะไรก็ได้อีกหนึ่งอย่าง ตัวอย่างก็หนึ่ง birch nut ย่างไฟ สองเบอร์รี่ หนึ่งกิ่งไม้ สอง birch nut ย่างไฟ สองเบอร์รี่ เมนูแนะนำต่อมา ผลไม้สุดแจ่มกับเมนูพลังพระเจ้ากับ dragon pie dragon pie เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบน้อยที่สุด และให้คุณค่าทางโภชนาการเยอะเหมือนโกรธใครมา เพิ่มค่าหิว เจ็ดสิบห้า เพิ่มเลือด สี่สิบ สูตรอาหารง่ายแสนง่ายกับการใส่แก้วมังกรหนึ่งอัน ตัวอย่างง่ายๆที่ผมไม่เคยใช้อย่างอื่นทำเลยได้แก่ หนึ่งแก้วมังกร สามกิ่งไม้ แบบกินแล้วครบจบในเมนูเดียว เมนูแนะนำต่อมา เมื่อคุณรวยไข่และเนื้อเยอะกับเมนูอาหารเช้า bacon and egg เพิ่มค่าหิวเยอะ เพิ่มเลือดนิดหน่อย สูตรบินดังนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าต้องใส่เนื้อกับไข่มากกว่าหนึ่งชิ้น ดังนั้นเมนูนี้จึงเหมือน fix วัตถุดิบไว้แล้ว ตัวอย่างก็เช่น หนึ่งเนื้อ monster หนึ่งเนื้อเล็ก สองไข่ เนื้อใหญ่ เนื้อมอน ไข่ทอเบิร์ด และกิ่งไม้ เมนูแนะนำต่อมา เมื่อคุณสร้างรังผึ้งคุณก็จะรวยน้ำผึ้งกับเมนูสุดหอมหวานกับ honey nugget จากสูตรเนี่ยเขาจะให้ใส่เนื้อและน้ำผึ้งอย่างน้อยหนึ่งอัน หรือถ้าคุณรวยน้ำผึ้งก็จัดไปเลยหนึ่งเนื้อสามน้ำผึ้งมีกินกันยาวๆ เมนูแนะนำต่อมา เรายังอยู่กับเมนูรวยน้ำผึ้งกันอยู่ แต่ตอนนี้เราไม่ใช่แค่รวยน้ำผึ้งแล้วเราต้องรวย leafy meat ด้วยกับเยลลี่สลัด เพิ่มค่าสติถึง ห้าสิบ หน่วย วัตถุดิบหาไม่ยากครับ แต่ต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะและต้องทำฟาร์มด้วย สูตรอาหารมีอย่างเดียวห้ามถามห้ามสงสัย นั่นก็คือสอง leafy meat สองน้ำผึ้ง เป็นสูตร fix ตายตัว เมนูแนะนำต่อมากลับมาที่เมนูเนื้อกับการได้ขาไก่กรูกรูมา กับเมนูงวงไก่ไก่งวง ไก่มันมีงวงนี่เหรอ ไม่ใช่ไก่งวง หรือ turkey dinner เพิ่มค่าหิวถึง เจ็ดสิบห้า สูตรมีดังนี้ ขาไก่สองชิ้น เนื้อหนึ่งชิ้น และผักหรือผลไม้ ตัวอย่างวัตถุดิบในการทำ สองขาไก่ หนึ่งเนื้อเล็ก และหนึ่งเห็ด หรือสองขาไก่ หนึ่งเนื้อมอน หนึ่งแครอท เมนูแนะนำสุดท้ายของผมกับอาหารที่ไม่ได้มีไว้ให้เรากิน ไม่ได้มีไว้ให้หมูกินด้วย ใครก็กินไม่ได้ทั้งนั้น กับ powder cake อาหารที่เอาไว้ล่อสัตว์ต่างๆ เพราะมีระยะเวลาในการเน่าเสียที่นานมาก โดยสูตรมีดังนี้นะครับ ใช้ข้าวโพดหรือปลาข้าวโพดหนึ่งชิ้น น้ำผึ้งหนึ่งอัน กิ่งไม้หนึ่งอัน และอะไรก็ได้ ตัวอย่างวัตถุดิบที่นำใส่นั้นง่ายโง่และซ้ำเดิมไม่เคยเสื่อมคลาย กับหนึ่งข้าวโพดหนึ่งน้ำผึ้งสองกิ่งไม้ วิธีการใช้ก็ตามภาพเลยนะครับว่าให้เราขังขัง powder cake เอาไว้ในกรง สัตว์ต่างๆไม่ว่าจะหมูไก่ก็จะเดินมากิน แต่มันก็กินไม่ได้ติดลูกกรง ยกเว้น badger เมื่อ badger เข้ามากินก็บูมฐานแหก ชิบหายวายวอดกันหมด ต่อไปจะเป็นเมนูที่มีเฉพาะวอลลี่ทำได้เท่านั้นนะครับ คนอื่นทำไม่ได้ เพราะว่าอาหารเหล่านี้ต้องผ่านการทำที่อย่างพิถีพิถัน ก็เหมือนเดิมนะครับว่าผมจะไม่ได้พูดทุกเมนู เอาละเรามาเริ่มกันที่ Fish Cordon Bleu อาหารที่กินแล้วจะทำให้ตัวแห้งสนิทไม่มีวันเปียกอีกต่อไป ไปค่อนวัน สูตรอาหารก็มีดังนี้นะครับ ให้เราใส่ขากบสองชิ้น และปลาหนึ่งหน่วย ตัวอย่างวัตถุดิบง่ายๆก็คือสองขากบสองปลาน้ำจืด แน่นอนครับว่าวัตถุดิบอย่างนี้ได้มาจากการฆ่าเมิม <laughs> เผ่าพันธุ์หมูจงเจริญเมืองจงหายไป น้องเวิร์ดที่ได้ยินคำนี้ แกไม่มีสิทธิ์ว่าเมิม เมนูของวอลลี่ที่แนะนำต่อมา
Volt Gaut chaud froid.
อาหารที่กินแล้วจะทำให้ตีแรงขึ้น พร้อมลุยกับทุกบอส สูตรอาหารก็จะมีเขาแพะวอนโกดหนึ่งอัน สองน้ำผึ้ง และอื่นๆที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ ตัวอย่างวัตถุดิบก็คือ เขาแพะสายฟ้าหนึ่งชิ้น สามน้ำผึ้ง เขาแพะสายฟ้าหนึ่งชิ้น สองน้ำผึ้ง หนึ่งกิ่งไม้ เมนูของวอลลี่แนะนำสุดท้ายกับกริมกาเลต อาหารที่นำสิ่งที่อธิบายไม่ได้ให้มาแดกได้ สุดยอดเชฟจริงๆ เมื่อกินแล้วจะสลับระหว่างค่าสติกับพลังชีวิต โดยเมื่อสลับด้วยวิธีนี้แล้วเลือดของเราจะไม่น้อยกว่าหนึ่ง สูตรอาหารก็ fix ตายตัวแบบห้ามถามห้ามสงสัย กับสอง Nightmare Fuel หนึ่งมันฝรั่งและหัวหอม ต่อมาผมขอเสริมเล็กน้อยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์การปรุงอาหารของวอลลี่ วิธีการใช้ก็คือ craft ผงปรุงจากเครื่องบดและนำผงปรุงที่ได้กับอาหารที่เราจะปรุงไปใส่ในถาดเสิร์ฟ เอฟเฟกต์ของผงปรุงมีดังนี้ ผงกระเทียม อึดขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผงน้ำผึ้งตัดต้นไม้ ขุดหินไวขึ้น พริกป่น ตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผงขาว เอ่อ ผมหมายถึงเกลือ ผลฮิวของอาหารเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปการทำอาหารบวกแนะนำเมนูอาหาร ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านทำอาหารเป็นและอ่านสูตรอาหารได้ ทุกท่านจะได้กินหลากหลายสักที แล้วก็ถ้าใครสงสัยก็ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตามไปตอบ แล้วก็ระหว่างที่ผมเขียนสคริปต์อันนี้คลิปของ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ก็มาแล้ว ผมก็แบบไอ้ตูพังบังเถอะ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สัสดีทุกท่าน